จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณที่ จับชุดนะคะท่านผู้ชมทางเราขอ ทำการคำนวณการจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับสูตรคำนวณจับชุดสองตัวบนในวันนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการคำนวณในวันนี้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะการจับชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมก็ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะชุดสองตัวบนในวันนี้นะคะสำหรับการคำนวณนะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางใหม่นะคะชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะเอาหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งบวกแปด แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักสิบบนบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งบวกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดวันที่สิบหกนี้ การจับคู่ชุดแล้วนะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ ชุดข้างบนหลักร้อยบนนะคะเลขแปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดนะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดนะคะได้แปด สำหรับชุดข้างล่างหลักสิบบนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขห้าสำหรับผลออกนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกเก้าเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบนเลขเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกสามนะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดนะคะได้แปด สำหรับชุดข้างล่าง หลักสิบบนเลขเก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกเจ็ดนะคะได้สิบสามได้เลขสามจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม สำหรับการคำนวณชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าเลขหกและเลขสามผลออกสามตัวบนศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปด และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ สองตัวบนออกแปดสาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยเลขศูนย์นะคะศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหกได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดนะคะได้แปด สำหรับชุดข้างล่างหลักสิบบนเลขแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสามนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดเก้าสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามเลขสี่และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ สองตัวบนในงวดนี้ออกเก้าสาม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบนเลขแปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกแปดนะคะได้สิบสามได้เลขสาม สำหรับชุดข้างล่างหลักสิบบนเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขสี่เลขห้าและเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขแปดผลออกสามตัวบนศูนย์ห้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้า และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ สองตัวบนในงวดนี้ออกห้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์นะคะได้ศูนย์นะคะศูนย์สามครั้งนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะคะได้เก้า สำหรับชุดข้างล่างหลักสิบบนเลขห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดนะคะ โอ้โหขออภัยนะคะท่านผู้ชมสี่บวกหนึ่งได้เจ็ด สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ขอโทษนะคะท่านผู้ชมห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเก้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสี่เลขห้าและเลขสองนะคะผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ สองตัวบนในงวดนี้ออกศูนย์สี่ จ้ะสำหรับสองตัวบนในงวดนี้ศูนย์สี่คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนสี่ศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชม จ้ะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางใหม่นะคะชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วก็จะมาจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะ สำหรับการคำนวณนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบนเลขสี่ สี่บวกห้านะคะได้เก้า เก้าบวกศูนย์ก็ได้เลขเก้านะคะ ได้เก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดนะคะได้แปด สำหรับชุดข้างล่าง หลักสิบบนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสองนะคะได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขชุดข้างบนนะคะได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดนะคะ ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขแปดเลขเก้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขแปดเลขเก้าและเลขหกนะคะ สำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้นะคะทางท่านผู้ชมทางเราจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะขอทำการจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้เก้าแปดนะคะ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าหก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก แปด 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 เก้า แปด หก จ้ะ สำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้นะคะ เลขเด่นที่คำนวณได้นะคะชุดข้างบนได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขแปดเลขเก้าและเลขหกสำหรับการจับชุดแล้วนะคะทางเราจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เก้า แปด เก้า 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 หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด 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 เก้า แปด หกนะคะท่านผู้ชม นี่คือการจับชุดสำหรับการคำนวณสูตรสองตัวบนในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ จ้ะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ